ลาบดีกว่าเปลี่ยนใหม่แล้วนะ
ให้เยอะมาก
กินหมูมาจากบ้าน
อืม ใส่เลยผักชี อันนี้ต้มยำอะไรคะ
ต้มยำขาหมู
ขาหมู โอ้โห เป็นตาแซ่บ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะบุ๋มพาทุกคนมากินข้าวแกงนะคะ ชื่อร้านว่ายายเป้าข้าวแกงอร่อยค่ะ อยู่ตรงข้างหลังบิ๊กซีมารีนาหรือว่าเซ็นทรัลมารีนาพัทยาเหนือนั่นเองค่ะ นี่ร้านนี้เลยทุกคน
ช่องอะไร
เพจเป็นเพจใน Facebook ค่ะ
อ๋อ เอาเลย เดี๋ยวเอาของเข้าไป
โหอันนี้ลาบหมูสับ ยำก็มี
อันนี้แกงอะไร อ๋อ นี่น่าจะเป็นพะโล้อันนี้แกงฟักทอง อันนี้ต้มยำขาหมู
เธอ ก็ไม่เกี่ยงขาเราชิมเลย อ้าว
กินหมูมาจากบ้าน
ใส่เลยผักชี อันนี้ต้มยำอะไรคะ
ต้มยำขาหมู
ขาหมู โอ้โห เป็นตาแซ่บ ตั้งร้านเสร็จแล้วนะทุกคนไม่ถึง10 นาทีนะลูกค้าบอกว่า มารอแล้วนะคะ กันลาบไก่เอ้ยไม่ใช่ลาบหมูหรือเปล่า
กับ ลาบไก่ ลาบไก่
ลาบไก่
ลาบหมูจะมีหนังด้วย
แล้วก็ห่อหมก อันนี้คือ
หมกหม้อหมกหน่อไม้ใส่หมู
หมกหม้อหมกหม้อหน่อไม้ใส่หมู อุ๊ยเป็นตาแซ่บ
จ้ะ
ก็จะได้ผักด้วยเนาะ
เดี๋ยวเอาผักใส่จานต่างหากให้
ได้
เจ๊
ขอบคุณค่ะ
พี่แพทกินอะไร
นี่ คนเต็มร้านเลยค่ะทุกคน
หนูเอา หมูกับวันนี้ จ้ะ กับลาบดีกว่าเปลี่ยนใหม่แล้วนะ
ให้เยอะมาก มาแล้วค่ะทุกคนวันนี้บุ๋มสั่งเป็นหมกหม้อนะคะแล้วก็ลาบไก่ค่ะร้านนี้นะคะเป็นร้านที่น้องแพ็คแนะนำนะคะน้องแพ็คนี่ก็คือทีมงานของเราเองค่ะ เขามีช่องด้วยนะช่องและเพจเดี๋ยวให้น้องเขาแปะไว้ให้ชื่อเพจอะไรคะ
แพ็กกี้ไลฟ์สไตล์ค่ะ
แพ็กกี้ไลฟ์สไตล์วันนี้พามากินยายเป้าข้าวแกงอร่อยค่ะ
ทุกวันนี้ก็ต่อคิวไม่ไหวแล้ว พอลูกค้ามาเดี๋ยวป้าหัววิ่งลงไป
อืม <laughs>
นู่นนะป้าเตรียมเลยนะผมเดี๋ยวผมเอาไอ้นี่มากั้นทางรถไว้ก่อน
อืม
เป็นไงบ้างคะ
อร่อย
ไม่ใช่หรอกลงไปท้องเป็นลม
อุ๊ย ลาบแซ่บไหมคะ
แซ่บมาก
โอ้
มีผักให้ด้วย
นี่ เขาก็จะเสิร์ฟพร้อมผักนะคะ
อืม อืมเรากินลองกินหมก
นี่หมกคือทีเด็ดมาก ร้านนี้
อืม อืม อร่อย
แซ่บแบบอีสาน
แซ่บ แบบอีสานเลย วันนี้แพทก็กินหมกหม้อเหมือนกันนะคะทุกคน
ใช่ดูอันนี้เป็นหมกหน่อไม้หมกหม้อหน่อไม้นะคะอันนี้จะใส่เป็นแบบว่าหมูสามชั้น
อืม หมู อืม
ดูดิอ่ะ
คำใหญ่ๆ
ดูนะคะ
ให้เยอะมากเลยเนาะ
ใช่
ราคายังไงนะแพ็ค
อืม เดี๋ยว
<laughs> เออ
อืม
แซ่บเนาะ กินปลาร้าแบบไม่ฉุนมาก
ราคาที่นี่นะคะไม่แพงเลยค่ะ
หนึ่งอย่าง
ราดข้าวอย่างเดียวนะคะแค่40 บาทนะคะ 2อย่าง 50 บาทแต่ว่าให้เยอะมาก
สองอย่าง อ่า ดู กินจนจุกอ่ะ
สั่งได้นะคะถ้าใครแบบว่าทานไม่เยอะ
อืม
ก็แบบขอข้าวน้อยๆอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ
อืม
ดูค่ะคนมารอซื้อแบบว่าเยอะมากนะคะเพิ่งเปิดร้านได้ไม่ถึง10 นาทีเลย
แซ่บลาบ
นี่พี่บุ๋มบอกว่าลาบแบบว่าแซ่บมากเลยนะคะเป็นลาบไก่
อืม แซ่บมาก
นี่เราเวลาเรามันดีน้ำไม่เป็นไรนะ
อืม